และที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับก็คือ Logitech G ห้าสามห้า นะครับหูฟังเกมมิ่งไร้สายจากค่าย Logitech G ซึ่งเป็นตัวพัฒนาจากหูฟัง Logitech G สามสามห้า รุ่นมีสายนะครับแถมหูฟังรุ่นนี้ยังมีหน้าตาที่คล้ายกับหูฟังตัวท็อปอย่าง Logitech G เจ็ดสามสาม อีก จะมีความต่างและน่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้เจมพาไปดูครับ
Huh. Drip Eliante pulling up, feeling like Harry Belafonte. Look at my racks, feel like Serena went from the back. Swing. Pull like Jim, waves on.
Logitech G ห้าสามห้า ตัวนี้เป็นหูฟังตัวใหม่ที่ทำมาเพื่อคนที่กำลังมองหาหูฟังไร้สายเล่นเกมคุณภาพระดับกลางๆ สวมใส่สบาย มีแบตเตอรี่ที่ใช้ได้นานๆนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะ แต่ว่าจะติดตรงที่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี Light Sync นะครับ สเปคของหูฟังตัวนี้มาพร้อมเทคโนโลยี Lightspeed ที่สาวก Logitech อย่างเราๆทราบอยู่แล้วว่าเชื่อมต่อได้ลื่นไหลไม่มี delay แน่นอน แต่หูฟังตัวนี้จะไม่มีบลูทูธนะครับ จะเชื่อมต่อเป็นผ่าน Wireless Dongle ที่เป็น ยู เอส บี เอ ที่มีระยะการเชื่อมต่ออยู่ที่ สิบสอง เมตร ก็สามารถเล่นไปลุกไปหาอะไรกินเข้าห้องน้ำได้แบบว่าไม่ต้องถอดหูฟังเลยก็ยังได้ครับ เอครับของหูฟังตัวนี้จะเป็นแบบ Memory Foam แบบผ้านะ ให้ความนิ่มๆใส่ได้เป็นเวลานานไม่ลอกง่าย ด้านบนก็จะเป็น strap นะครับที่สามารถปรับระดับให้เข้ากับศีรษะของแต่ละคนได้ ตัวแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้ถึง สามสิบสาม ชั่วโมงแบบ Fast Charge เลย เพราะว่าเป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะ ส่วนเรื่องเสียงเขาก็ได้ใส่ตัว driver สี่สิบ มิลลิเมตรมาให้เลยนะครับ มีเทคโนโลยีจำลองเสียง Surround แบบ Dolby Atmos ใส่มาให้ด้วย และหูฟังตัวนี้นะครับก็จะมีไมค์ติดมาให้เลยนะครับ รับเสียงทิศทางเดียวเป็นแบบ Flip to Mute นะครับ ถ้าเกิดว่าตอนใช้พูดก็แค่ปรับตัวไมค์ลง และเกิดว่าอยากปิดไมค์ก็แค่ปรับขึ้นไปนะครับ ถือว่าใช้งานง่ายสะดวกดี แต่ว่าตัวไมค์จะไม่สามารถถอดออกได้นะ จะเป็นแบบ Flip to Mute เท่านั้น อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเป็นหูฟังที่พัฒนามาจาก Logitech G สามสามห้า รุ่นมีสายนะครับ ซึ่งสเปคของ สอง ตัวนี้จะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ต่างกันแค่ G ห้าสามห้า ตัวนี้นะครับเป็นไร้สายระบบ Lightspeed ครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้เพื่อนได้ตั้งใจเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนซื้อก็คือเจ้า Logitech G ห้าสามห้า ตัวนี้นะครับเปิดตัวมาด้วยราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งจะมีราคาใกล้เคียงกับหูฟังรุ่นพี่อย่าง G เจ็ดสามสาม มาก ที่มีราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งข้อดีที่ผมมองเห็นก็คือ Logitech G ห้าสามห้า จะมีน้ำหนักที่เบากว่า แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้นานกว่าตามข้อมูลที่ผมขึ้นให้เลย ส่วนข้อแตกต่างที่อยากให้มองก็คือจะเป็นในเรื่องของการใช้งานจริงครับ หูฟังรุ่นพี่อย่าง G เจ็ดสามสาม จะมีข้อดีกว่าตรงที่เป็น driver Pro G สี่สิบ มิลลิเมตร ในขณะที่ Logitech G ห้าสามห้า ตัวนี้จะเป็น driver สี่สิบ มิลลิเมตรแบบธรรมดานะครับ ก็จะให้ความคมชัดของเสียงที่แตกต่างกันนิดนึงนะ แต่ก็ว่าก็ไม่ได้ห่างกันมาก หูฟังจะเป็นระบบ Lightspeed ที่เป็นไร้สายเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าความยาวของสัญญาณ G เจ็ดสามสาม จะได้ยาวถึง ยี่สิบ เมตรครับ ในขณะที่ G ห้าสามห้า จะได้แค่ สิบสอง เมตรนะ และหูฟังของ G เจ็ดสามสาม ก็จะมี อาร์ จี บี Light Sync นะครับ สามารถปรับผ่านซอฟต์แวร์ได้ แต่ว่าเจ้า G ห้าสามห้า ตัวนี้ก็จะไม่มีไฟนะครับ ก็เลยจะทำให้แบตเตอรี่ของตัวของ G เจ็ดสามสาม ใช้งานได้น้อยกว่าตัว G ห้าสามห้า นั่นเองนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงแบบเปิดไฟนะ แล้วก็ตัวไมค์ของ G เจ็ดสามสาม ที่ให้มาก็จะมีเทคโนโลยี Blue Voice นะครับ ที่สามารถปรับแต่งสเปคไมค์เพิ่มเติมได้ เสียงไมค์เลยจะให้ความคมชัดที่หลากหลายกว่า แต่ตัว Logitech G ห้าสามห้า นะครับ จะเป็นไมค์ที่ติดหูฟังมาเลย จะเป็นแบบว่า plug and play เลยครับ ผมว่าตรงนี้ผู้พัฒนาเขาเล็งเห็นถึงการที่ให้ผู้ใช้ใช้งานง่าย เป็นหูฟังไร้สายระดับกลางที่เอื้อมถึงได้ง่ายขึ้น แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคน จะเพิ่มเงินอีกนิดแล้วก็ไปใช้ G เจ็ดสามสาม ตัวรุ่นพี่ก็ได้เหมือนกันครับ กลับมาที่หูฟัง G ห้าสามห้า กันครับ ที่จุดเด่นไฮไลท์ของหูฟังตัวนี้ก็คือไมค์ Flip to Mute นั่นเอง เดี๋ยวผมจะ test เสียงไมค์ให้ฟังนะครับว่าตัวเสียงนั้นคมชัดแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ และนี่คือเสียงไมค์จาก Logitech G ห้าสามห้า นะครับ หูฟังเกมมิ่งไร้สายจากค่าย Logitech G นะครับ ผมขออนุญาต test เสียงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ว่าไมค์ของหูฟังตัวนี้เป็นแบบ Flip to Mute นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแค่พับไมค์ขึ้นไป มันก็สามารถปิดไมค์ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง flip ให้ดูนะ อ่าโอเค อันนี้ flip กลับมานะครับ ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายแบบนี้เลย เสียงคมชัดหรือว่าเสียงเป็นยังไงบ้างก็ลองเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจ Logitech G ห้าสามห้า หูฟังเกมมิ่งไร้สายตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท จะมีสีดำสีเดียวนะครับ ก็สามารถไปหาชมและซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Jamewhiteshot ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงรอติดตามชมก็ได้นะ และยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับ